คนช่วยอุดหนุนมาเลยนะครับทุกคน วันนี้เงียบเหงาเงียบเหงา แต่มันเงียบพักเงียบเงียผู้ข้าน้อยก็ดีรักเรารักทุกคน รักมันได้ นอนเหรอ
รับและติ ฮะ ฮะ รับและติ
สวัสดีครับนี่มาขายน้ำพริกครับ น้ำพริกครับน้ำพริกมีหลายน้ำพริกนะครับน้ำพริกปลาทูละ น้ำพริกปลาร้าพริกหมูกระจกนรกย่าง น้ำพริกนรกนั่งลา น้ำพริกเผากุ้งน้ำพริกหมูสับ มีหลายอย่างหลายแนวนะครับนี่ผู้ใดไม่อยากออกไปข้างนอกไม่สั่งน้ำพริกปลาเลยนะครับออกไปข้างนอกโควิดมันหลายเดี๋ยวเราไปจงให้ห้องหน้าบ้านเลยนะครับ รับรองว่าผิดหวังครับ ปลานี่จังชี
จั่งใด
นี่
อร่อยไหม
อร่อย ขนมก็มีนะครับนี่
ฮะ
ขนมก็มีนะครับนี่ ขนมมันนี่นะครับ เขาเอื้นขนมพายผลไม้ครับตอนนี้รสตอนนี้ รสชับปะรดนะครับ รสชมก็มีครับ รถจักรยานก็มีนะครับ
<laughs> ได้รถจักรยาน
มีรถจักรยาน นี่ก็รถจักรยาน เอ้าแม่มาเต้นโกโลโกมุนี่
ใส่
นี่
โลครับโล
เอาแม่แซ่บหำ
ฮะ
เอาแม่แซ่บหำ
แสบหำเอียง
เช้าแสบแล้วตัวที่ชื่อ
ฮะ
เช้าแสบแล้วตัวที่ชื่อ
โคตรตัวซื่อๆเนาะ
มาครับมาครับผู้ใดสนใจน้ำพริกปลานี่นะครับน้ำพริกปลาแซ่บทุกอย่าง